ส่วนช่วงนี้ครับจะพาคุณผู้ชมครับไปดูสกู๊ปดีๆกันหน่อยครับพาขึ้นเหนือครับกับคณะกรรมาธิการการพาณิชย์และการอุตสาหกรรมวุฒิสภาโดยคณะอนุกรรมาธิการการลงทุนและเศรษฐกิจฐานรากนะครับกับการลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดเชียงใหม่และก็เชียงรายไปติดตามภารกิจพร้อมๆกันครับ
คณะกรรมาธิการการพาณิชย์และการอุตสาหกรรมวุฒิสภา โดยคณะอนุกรรมาธิการการลงทุนและเศรษฐกิจฐานราก นำโดยนางสุวณีสิริเวชพันธ์ รองประธานคณะกรรมาธิการ ในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการการลงทุนและเศรษฐกิจฐานราก พลเอกวีรัญฉันทศาสตร์โกศล นายสาธิตเหล่าสุวรรณ นายเฉลียวเกาะแก้ว รองประธานคณะอนุกรรมาธิการ พร้อมด้วยคณะอนุกรรมาธิการการลงทุนและเศรษฐกิจฐานราก เดินทางลงพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย เมื่อวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาโดยภารกิจในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เดินทางไปเยี่ยมชมบูธแสดงสินค้าด้านสมุนไพรของผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ และประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้บริหารของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เกี่ยวกับการพัฒนาเพิ่มมูลค่าจากสมุนไพรสู่เครื่องสำอาง ให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล และพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากได้อย่างยั่งยืน พร้อมทั้งนำเสนอประเด็นการพัฒนาด้านอื่นๆ ที่ส่งเสริมการพัฒนาด้านเศรษฐกิจฐานรากจากนั้นประธานสมาพันธ์การแพทย์แผนไทยล้านนาได้ยื่นหนังสือการนำยาสมุนไพรกู้ภัยโควิด สิบเก้า เพื่อให้เห็นความสำคัญของสมุนไพรที่สามารถป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ต่อนางสุวรรณีสิริเวชพันธ์เพื่อให้คณะกรรมาธิการช่วยผลักดันตามกรอบหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมาธิการและคณะกรรมาธิการยังได้มอบรายงานการศึกษาเรื่องการฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานรากด้านการผลิตและการค้าผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นและชุมชนภายหลังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อเป็นประโยชน์ในการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยด้วย ต่อมาวันพฤหัสบดีที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เดินทางไปเยี่ยมชมบูธแสดงสินค้าด้านสมุนไพรของผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดเชียงรายที่เข้าร่วมโครงการท่องเที่ยวกับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงซึ่งเน้นในเรื่องของอัตลักษณ์เครื่องสำอางอาหารประจำถิ่นและเส้นทางการท่องเที่ยวพร้อมทั้งรับฟังบรรยายสรุปในประเด็นต่างๆและยังได้มอบรายงานการศึกษาเรื่องการฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานรากด้านการผลิตและการค้าผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นและชุมชนภายหลังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อเป็นประโยชน์ในการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จากนั้นได้เข้าเยี่ยมชมอาคารผลิตยาสมุนไพร ซึ่งเป็นโรงงานผลิตยาแผนโบราณตามมาตรฐาน จี เอ็ม พี สแลช พี ไอ ซี เอส ซึ่งเป็นมาตรฐานในการก่อสร้างโรงงานผลิตเครื่องสำอาง อาหารเสริมและยา รวมทั้งใช้ควบคุมคุณภาพการผลิตในทุกขั้นตอน เพื่อให้เป็นโรงงานต้นแบบในการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ด้านการผลิตการพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรจากงานวิจัย การยกระดับคุณภาพของผลิตภัณฑ์สมุนไพร และอาคารแปรรูป และโรงตากวัตถุดิบสมุนไพร ณ สวนพฤกษศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง และภารกิจในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ คณะกรรมาธิการการพาณิชย์และการอุตสาหกรรม วุฒิสภา โดยคณะอนุกรรมาธิการการลงทุนและเศรษฐกิจฐานราก ได้เดินทางลงพื้นที่และเยี่ยมชมชุมชนบ้านสันทางหลวง ตำบลจันจ้วใต้ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นหมู่บ้านวัฒนธรรมสร้างสรรค์ ที่ปัจจุบันได้รับการส่งเสริมเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรกับวิถีชุมชน โดยได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง และหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ จากนั้นได้ทำกิจกรรมฐานการพัฒนาวิถีของชุมชนเชิงสร้างสรรค์ โดยนางสุวณีสิริเวชพันธ์ได้ให้ข้อเสนอแนะต่อชุมชน ในเรื่องของการสร้างผู้นำรุ่นต่อๆไป และการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับคนรุ่นต่อๆไปของชุมชน เพื่อให้การพัฒนาชุมชน สามารถทำได้อย่างต่อเนื่อง และมีความยั่งยืนสำหรับข้อมูลที่ได้จากการลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย คณะกรรมาธิการจะได้นำไปเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานตามหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภาต่อไป